ไปที่เรื่องของการลงทะเบียนปัญหาหนี้นอกระบบนะคะซึ่งก็มีการเปิดให้ลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่1ธันวาคมนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่ามีการลงทะเบียน4วันนะคะมูลหนี้เนี่ยรวมกว่า 2,383 ล้านบาทจากประชาชน 54,000 กว่ารายเลยทีเดียวนะคะนี่เป็นยอดล่าสุดที่มีการแจ้งออกมานะคะโดยทางท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะนายสุทธิพงษ์จุลเจริญได้ออกมาเปิดเผยยอดประชาชนที่ลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบตลอด4วันที่ผ่านมาเป็นข้อมูลของวันที่ 1-4 ธันวาคม 2566 นะคะบอกว่ามีประชาชนมาลงทะเบียนรวมทั้งสิ้น 54,325 รายค่ะแบ่งเป็นการลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ 51,355 รายและการลงทะเบียนด้วยตนเองที่ศูนย์อำนวยการแก้ไขหนี้นอกระบบ 2,970 รายค่ะพบเจ้าหนี้ 29,936 รายมีมูลหนี้กว่า 2,383 รายขออภัยค่ะ 2,383 ล้านบาทนะคะโดย 5 จังหวัดที่มีผู้ลงทะเบียนสูงสุดนะคะอันดับหนึ่งเลยก็คือกรุงเทพมหานครค่ะมีผู้ลงทะเบียน 3,517 รายเจ้าหนี้ 2,340 รายมูลหนี้กว่า 197 ล้านบาทนะคะอันดับ2ค่ะจังหวัดสงขลาค่ะมีผู้ลงทะเบียน 2,335 รายเจ้าหนี้ 1,360 รายมูลหนี้กว่า 118 ล้านบาทอันดับที่3นะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะมีผู้ลงทะเบียนกว่า 2,212 รายนะคะอันดับ4จังหวัดนครราชสีมาค่ะมีผู้ลงทะเบียนกว่า 2,117 รายและจังหวัดชลบุรีเป็นลำดับที่5นะคะมีผู้ลงทะเบียน 1,370 รายนั่นเองอันนี้ก็เป็นสถิติ4วันที่นำมาฝากกันนะคะส่วนจังหวัดที่มีผู้ลงทะเบียนน้อยที่สุดค่ะ5ลำดับนะคะก็คือแม่ฮ่องสอนระนองสมุทรสงครามตราดและสิงห์บุรีค่ะมีผู้ลงทะเบียนรวมใน5จังหวัดนี้รวมกันเลยนะคะ671รายเจ้าหนี้รวม5จังหวัด338รายมูลหนี้รวม5จังหวัดประมาณ19ล้านบาทก็จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะกับจังหวัดที่มีผู้ลงทะเบียนเยอะกับผู้ลงทะเบียนน้อยนะคะ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะกระทรวงมหาดไทยยังคงเปิดรับลงทะเบียนผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาหนี้นอกระบบอย่างต่อเนื่องนะคะถ้าหากประชาชนท่านไหนได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาหนี้นอกระบบก็สามารถไปลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ได้ค่ะที่เว็บไซต์ debt.dopa.go.th นะคะสะกดให้ค่ะ debt.dopa.go.th หรือลงทะเบียนด้วยตนเองก็ได้ค่ะที่ศูนย์อำนวยการแก้ไขหนี้นอกระบบณศาลากลางจังหวัดที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศหรือสำนักงานเขตของกรุงเทพมหานครทุกแห่งโดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมโทรศัพท์ 1567 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะนอกจากนี้นะคะในวันที่ 8 ธันวาคมนี้จะมีการประชุมมอบนโยบายแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอผู้บังคับการตำรวจภูธรผู้กำกับการสถานีตำรวจทั่วประเทศณ Impact เมืองทองธานีโดยมีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานค่ะทั้งนี้นะคะท่านนายกก็ได้เน้นย้ำนะคะว่ารัฐบาลเอาจริงเรื่องของหนี้นอกระบบและไทม์ไลน์ก็คือในวันที่ 15 ธันวาคมเป็นต้นไปนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอจะต้องดำเนินการเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยและปรับโครงสร้างหนี้โดยเร่งด่วนตามนโยบายรัฐบาลต่อไปนั่นเองค่ะแต่ว่าคุณผู้ฟังยังสามารถลงทะเบียนได้ต่อเนื่องนะคะน่าจะไปถึงเดือนกุมภาพันธ์นู่นเลยนะคะลงทะเบียนไปเลยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของหนี้นอกระบบนะคะแก้ไขไวเนี่ยเราก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติไวขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ